เครื่องนี้ทีมงานเรานะครับเพิ่ง test เกมเสร็จเลยนะครับ ราคาเท่าไหร่นะ
แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบครับ
ฮะ
แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ
แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เล่นเกมได้อย่างนี้เลยเหรอ เกมทั้งหมดนะจะปรับแบบ Full เอช ดี เลยนะครับ เกม จี ที เอ Five M ปรับกราฟิกแบบ normal ปิดเงานะครับ test ได้ตอนอยู่คนเดียวนะ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ เฟรม ตอนอยู่หลายคนได้ ห้าสิบถึงหกสิบ เฟรม ส่วนตอนขับรถนะครับ ได้ หกสิบถึงเจ็ดสิบ เฟรม เกมต่อมานะครับ เกมนี้เป็นเกม Call of Duty Warzone นะครับ เกมนี้จะปรับกราฟิกแบบต่ำนะครับ เล่นได้ ห้าสิบถึงหกสิบ เฟรมเลยนะครับ เกมต่อมานะครับ เกม Valorant นะครับ ปรับแบบ medium เล่นได้ ร้อย เฟรมเลยครับเกมนี้ เกมต่อมานะครับ เกมนี้จะเป็นเกม God of War นะครับ ปรับกราฟิกแบบ low นะครับ เล่นได้ ห้าสิบถึงหกสิบ เฟรมนะครับ เกมสุดท้ายนะครับที่ test นะครับ เป็นเกม Forza ห้า นะครับ เกมนี้ปรับแบบ very low นะครับ frame rate ได้ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ เฟรมนะครับ เล่นได้หลายเกมเลยเครื่องนี้ถือว่าสุดยอดมาก เครื่องนี้ ซี พี ยู เป็น iห้า Gen เจ็ด แรม แปด กิก ดี ดี อาร์ สี่ การ์ดจอของใหม่นะครับ อาร์ เอ็กซ์ หกพันสี่ร้อย สี่ กิก เอส เอส ดี ก็ของใหม่นะครับ เป็น เอส เอส ดี เอ จี ไอ ความจุ สองร้อยห้าสิบ กิกนะครับ ส่วน Power ก็ตัวนี้ก็ของใหม่เหมือนกันเลย เป็นของ Xigmatek หกร้อย วัตต์ เคสสามารถเลือกได้เลย ส่วนเคสตัวนี้นะครับจะเป็นเคสของ Xigmatek Master X นะครับสำหรับใครที่ต้องการซื้อเครื่องพร้อมจอนะครับ แค่เพิ่มเงินอีกเพียง หนึ่งพัน บาทเท่านั้นเองครับ ก็ได้จอ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า นิ้วตัวนี้ไปเลยนะครับ พร้อมกับของแถมคีย์บอร์ดเมาส์ gaming ตัวนี้ไปเลยนะครับ ตัวเครื่องของเรานะครับ เป็นเครื่องมือสองนะครับ ประกัน สาม เดือน จะมีตัวการ์ดจอ Power Supply แล้วก็ เอส เอส ดี นะครับ เป็นของใหม่นะครับ ประกัน สาม ปีเต็ม ใครสนใจนะครับ สามารถเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ร้าน Nextstep Reborn นะครับ สวัสดีครับ